เก้าสิ่งต้องห้ามในห้องนอน ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในราศีของท่านนะครับ
สวัสดีครับ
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 นะครับสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชเช่นเคยวันนี้ผมอาจารย์แบงค์นะครับมากับอาจารย์ซันและก็อาจารย์ดุ๊กของเรานะฮะ
ครับ และอาจารย์ดุ๊ก ครับเช่นเคย
ครับ
อ่าซึ่งวันนี้เราสามคนรับทำหน้าที่เป็นพิธีกรในการดำเนินรายการเนาะอาจารย์
ใช่
ครับ
เนาะนะครับสำหรับใคร
ครับ
ใช่ครับ
ที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปของเราเป็นกำลังใจให้กับเราทั้งสามคนด้วยแล้วกัน
ครับ
ครับ
นะครับผมก่อนอื่นเลยคุณผู้ชมอาจารย์ซันได้พูดเปิดหัวคลิปไปแล้วบอกว่าเก้าสิ่งต้องห้ามในห้องนอน
ครับ
ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้ทำเกี่ยวกับคลิปที่อะไรนะอาจารย์ควรมีในห้องควรมีในบ้าน
ซึ่ง ควรมีในบ้านและไม่ควรมี
แล้ว อ่าแล้วคุณผู้ชม
อะไรอะไรที่ไม่ควรมีอะไรที่ควรมีได้ทำไปก่อนหน้านั้นแล้วแล้วสิ่งที่ไม่ควรมีในบ้านเนี่ย
ใช่ อ่า
ยอดคนดูถึงเกินหนึ่งล้าน subscribe เออไม่ใช่เกินหนึ่งล้านวิวไปแล้วนะครับ
ว้าว วิว ก็เรียกได้ว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็ให้ความสนใจมาก
อืมครับ ก็ส ใช่ครับอาจารย์
นะครับวัน
ครับ
แบงค์
นี้อาจารย์ก็เลยจะมาพูดถึงเก้าสิ่งที่ต้องห้ามห้ามมีในห้องนอนบ้างจะมีอะไรบ้างอาจารย์ซัน
ครับจริงๆมันเป็นในหลักของชัยภูมิศาสตร์หรือหลักของฮวงจุ้ยเนี่ยนำ
อ่า
ครับ
มาผสมผสานกัน
ครับอาจารย์
รวมถึงหลักของวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับ
โอ้โหครับ
อ๋อ
อ่าตรงนี้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นพลังงานไม่ใช่แค่เราคิดเองเต้าเองนะครับ
อืม
ครับ
ในหลักฮวงจุ้ยในหลักชัยภูมิในหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยมันมีพลังงานตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าใครมีให้นำสิ่งนั้นเนี่ยออกเลย
ครับ
โอ้โหครับ
นะครับ จัดห้องนอนใหม่นะครับตอนนี้แล้วจะทำให้ห้องนอนของท่านเนี่ย
ครับ
ส่งเสริมนะครับคือห้องนอนเนี่ยต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อน
ครับ
ครับอาจารย์
มีผลกับอะไรบ้าง
อ่า
มีผลกับพลังกายพลังใจ
ใช่ครับ
อ่ะอย่างแรกพลังพลังใจเนี่ยถ้าเราได้นอนหลับสนิทเนี่ย
อืมอ่าฮะ ครับ
อืม
เป็นไงพระที่ปฏิบัติธรรมถ้านอนนอนหลับสนิทที่นอนโอเคสงบทุกอย่างโอเคเป็นไงครับปฏิบัติ
ครับ
เออ
ได้ดีไหมนั่นคือพลังใจ
อ่านี่ใช่
ครับ
พลังกายคือเวลาเรานอนหลับสนิทตื่นขึ้นมาทำงานสดชื่นเฟรชชี่ไหมครับหน้าใสถูกไหมครับอัน
เออสดโอ้โหสดชื่นมากเลยอ่านั่น
ครับ
นี้คือ
แหละครับ
อันนี้คือเกี่ยวกับพลังกายพลังใจนะครับซึ่ง
อืมครับ
อืม
สำคัญเลยมันเป็นพลังชีวิตพูดง่ายๆ
ครับ
ใช่
นะ
อาจารย์
อันดับที่สองคือความรักห้องนอนเนี่ยเวลาเรานอนกับแฟนเรากับภรรยากับสามีเนี่ยต้องนอนที่ไหนในห้องนอน
อืม อ่ะนอนห้องนอนครับอาจารย์
ในห้องนอนครับผม
อ่า เป็นเป็นสิ่งที่สำคัญมากเกี่ยวกับเรื่องของความรัก
ครับ
นะครับ สิ่งที่สามเลยที่สำคัญคือความร่ำรวย
อืมเกี่ยว
อืมนี่แหละ
อ่า
กับความร่ำรวยด้วย
เกี่ยวกับความร่ำรวยด้วยนะครับในห้องนอนมันเหมือนที่ที่เหมือนลังลังเอ่อลัง
โหนี่สำคัญมากคุณผู้ชม
เก็บ
เสือ
อืม
อ่าในสถานที่ที่สำคัญที่สุดคือห้องนอน
อือฮึ มันเหมือนเป็นที่ที่เราจะมาชาร์จแบต ใช่ไหมอาจารย์
ใช่เป็นที่สำคัญที่สุดนะ
สำคัญมากใช่
ห้องนอนเนี่ยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นสามประการนี้จึงเป็น
ครับ
ฮวงจุ้ยหรือเป็นชัยภูมิที่สำคัญที่สุดในบ้านก็ว่าได้ห้องนอนเนี่ยนะครับเพราะนั้น
อืมครับอาจารย์
เรามาว่ากันเลยว่า
โห
อันดับแรกเนี่ยถ้าพูดฮวงจุ้ยในห้องนอนมันจะมีสิ่งที่ควรมีอีกสิ่งอันนี้ควรอย่างนี้อย่างนี้แต่อันนี้เราเอาแบบง่ายๆ
ครับ อ่าสิ่งต้องห้ามก่อน
ให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครอบครัวชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชของผม
ครับ
ครับอาจารย์
แล้วก็ลูกศิษย์ของผมเนี่ยปรับได้เลยดูคลิปนี้แล้วไปทำได้ทันทีเลย
ทำตามนี้
อืม
ได้ทันทีเลยใช่ครับอ่านะอันดับแรกเลย
ดีขึ้นแน่นอนได้ทันทีเลยอ่ะทีนี้ ครับผมผมอยากรู้แล้วอาจารย์มี
อะฮะ
อ่าอันดับแรกเลยมีอะไรครับอาจารย์ดุ๊ก
อะไรบ้าง
อะฮะ มีกรอบแตก กรอบรูป อะไรพวกนี้นะหัวเตียงแตก
ของแตก
ของ
อาของ
อ่า
แตกอ่าสิ่งแตกหัก
แตก
ในบ้านก็ไม่ควรมีอยู่แล้ว
ต่างๆ
ใช่
ครับ
แต่โดยเฉพาะในห้องนอนเนี่ยสิ่งแตกหักหมายถึงอะไรครับ
ครับ อืม
ครอบครัวความแตกร้าวนะครับเรื่องคู่ครองมี
อ๋อครับผม
ครับ
ปัญหาซึ่งกันและกันแตกแยกกัน
ครับ
อ่าฮะ
โดยเฉพาะกรอบรูปที่แตก
อืมอ๋อ
ครับ
ครับผม
อ่ากรอบรูปโดยเฉพาะกรอบรูปแต่งงานกรอบรูป
โอ้นี่สำคัญ
โหนี้ไม่ได้เลย
อะไรก็ตามห้ามแตก
อืม
ครับ
หรือกรอบรูปที่ติดฝาผนังห้ามชำรุดสีถลอกเบี้ยวก็ไม่ได้นะครับอ่าเบี้ยวเนี่ยเอ็นเอียงอะไรต่างๆอันนี้ไม่ควร
อืม ครับ อืม
อืม
ไม่ควรมีสำรวจให้ดีของแตกหักโดยเฉพาะกรอบรูปนะครับแก้วแตกแก้วร้าวไม่เอานะครับ
ครับ
ครับผม
เอาออกจากห้องนอนทันทีเลย
อืม
ครับผม
นะครับโอเค
ครับ อืมนี่แหละ
นะครับอันนี้คืออันแรก
อา
อันแรกนะครับ
อันแรกเลยนะครับของแตกหักกรอบรูป
ของแตกหัก
ครับ
แตกหักโดยเฉพาะกรอบรูปไม่ได้เลยนะครับ
ครับผมเอาต่อไป
ครับผม
อย่างที่สองครับ
เลยไหม
อา
อย่างที่สอง
อ่า อะไรเอ่ย
ดอกไม้แห้ง
ดอกไม้แห้งหลายคนเข้าใจผิดว่าเฮ้ยมีแบบออของแต่งงานเอาไว้แล้วดีอะไรอย่างนี้แต่
อืม อา อ๋อประมาณนั้น
ดอกไม้มีคน
มันหมายถึงการขาดชีวิตชีวาความเหี่ยวเฉาในชีวิตอะไรต่างๆในทางฮวงจุ้ยเนี่ยห้ามมี
อ๋อ
ครับ
หรือจะมีเนี่ยเก็บไว้อย่าให้มองเห็นสตาฟไว้ให้ดีทำไว้ให้ดีอย่าโชว์ออกมา
อ้อ ครับ
มันเหมือนดูดพลังชีวิตดูดพลังความรัก
อืมครับผม
นะครับให้มันเหี่ยวเฉาไปตามนั้นมันมี
อืม
อ๋อ
คลื่นพลังงาน
ครับ
ครับ
อ่ายิ่งเราเห็นดอกไม้เหี่ยวๆฟังเพลงอกหักเป็นไงครับอ่ามันก็
ผม โอ้โฮเศร้าเลย
ยิ่งดึงอารมณ์เลยอาจารย์
มันดึงอารมณ์ถูกไหม
ครับ
อา
เพราะนั้นในทางเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยในเชิงพุทธศาสนาด้วยในเชิงเอ่อเขาจะบอกว่าคนเรามนุษย์เราเนี่ยมีประสาทสัมผัสนะครับมีเขาเรียกว่าผัสสะ
อือฮึ
อ่าฮะ
คือการสัมผัสเนี่ยมีอายตนะหกตาหูจมูกลิ้นกายใจ
อา ครับผม
พวกนี้นะครับไม่ว่ากลิ่นนะอ่าในคนจีนเนี่ยหรือทางฮวงจุ้ยเนี่ยกลิ่นปลาร้าแรงๆกลิ่นเหม็นๆเนี่ยในบ้านก็ห้ามมีนะครับเพราะนั้น
อืม
ครับ
ตาก็คือสิ่งที่มองเห็น
ครับ
หูคือสิ่งที่ได้ยินเสียงเห็นไหม
อืม
ครับ
ครับทุกอย่างเนี่ยสัมพันธ์หมดนะเ
ครับ
อ
พราะนั้นืสิ่งนี้ห้ามควรมีเลยคือดอกไม้แห้งดอกไม้
ม
ครับผม
เหี่ยวเฉาร่วงโรยถ้าเป็นดอกไม้สดไม่เป็นไร
อ๋อ ครับ
นะครับอ่าแต่ดอกไม้หรือต้นไม้ที่จะอยู่ในห้องนอนก็ตามเนี่ยต้องเป็นเราต้องคัดเลือกนะที่เป็นการคายออกซิเจนในเวลากลางคืนซึ่งมีจำเพาะไม่ไม่ควรมีเยอะด้วย
อืม ครับผม อืม ครับ จำเพาะนะ
อ่าฮะ
นะครับมีจำเพาะบางชนิดเท่านั้นที่
อ๋อ
ครับ
ปลูกในห้องนอนได้แต่ก็ไม่ควรปลูกเยอะแยะปลูกได้นิดหน่อยเท่านั้นนะครับบางศาสตร์นี่ห้ามเลยนะห้อง
อ๋อ ก็อาจจะ
อืม
ห้องนอนกับดอกไม้นะครับ
ครับ
อืมก็ถ้าเกิดอ่าก็เลือกดูดีแล้วกันว่าจะเอาอะไรมานะครับผมให้มัน
ครับผม ครับ อืม
ใช่
ดีแล้วกันแต่ควรเป็นของที่มันสดไม่ควรเป็นของแห้ง
ใช่ครับ
ใช่
อ่านะ
อาจารย์
ใช่
ครับผม
แบงค์ อา
เอาต่อไปเลยไหมอาจารย์
อา
ครับ
อ้าวอย่างที่สามอะไรเอ่ย
ครับผม อา อา ของมีคม หรืออาวุธต่างๆใน
ของมีคม
อ่าอาวุธต่างๆเช่นดาบเนี่ยอย่างพระขันของเราอย่างเงี้ย
บ้าน อ่า
อือฮึ
มันไม่เป็นสิ่งที่ไม่ควรไว้ในห้องนอนนะครับเพราะมันเหมือนกับ
นี่แหละ ครับ
อ๋อ
ว่ายามศึกยามสงครามทำให้เกิดความหวาดระแวงเกิดการ
ครับ
อืม
มีเหลี่ยมมีคมกันในบ้าน
อ
ครับ
อ่าโดยเฉพาะ
ืม
กรรไกรตัดเล็บพอได้นะครับกรรไกร
อืม
ครับ
ตัดเล็บกรรไกรเล็กๆอย่างเงี้ยแต่เก็บให้มิดชิดมีที่หุ้มให้เรียบร้อย
ก็ อ่า อืมครับผม
บางงั้นมันจะเป็นในทางฮวงจุ้ยก็ไม่ดีทางชัยภูมิก็ไม่ดีนะ
ครับ
ครับ
อืม
รวมทั้งถ้ากรรไกรมีกรรไกรตัดเล็บกรรไกรอะไรต่างๆไม่ใช่ว่าบิ่นหักหรือเป็นสนิมห้ามนะครับอ่า
ครับ ห้ามนะอ้าว
นิดๆได้นะครับเล็กๆแต่ว่าไม่ควรมีเลยจะดีที่สุด
อืม ครับ
ครับ
อืม
บางคนบอกอาวุธปืนล่ะนะ
ผม
โอ้
ครับอาวุธปืนหรือว่าของมีคมหรืออาวุธทั้งหลายนี่ก็ห้ามด้วยนะครับอันนี้คือข้อที่สามข้อต่อ
อือฮึ
ครับ
ไป
ข้อต่อไป
ครับผม
อ่า
ข้อที่สี่แล้วครับอาจารย์ดุ๊กอะไรเอ่ย
เตียงที่มีอะไรนะแกะใต้เตียงหรือว่าเป็นอะไรฉลุใช่ไหมที่เป็นรอยฉลุ
คือใต้เตียงเนี่ยข้อที่ข้อที่สี่เนี่ยคือใต้เตียงถ้าเป็นไปได้ไม่ควรมีช่องว่างมัน
ครับ อ่าฮะ
อืม
เหมือนการมีความลับอะใต้เตียง
อืมครับอาจารย์
อ่ามีช่องว่างหรือมีเก๊ะ
ครับ
อ่าอย่างเงี้ยนะครับมันจะทำให้เกิดการมีมือที่สามเกิดความลับเกิดเอ่อการมีอะไรที่มันปิดบังซึ่งกันและกันใน
ครับ
ครับ
ครอบครัวหรือว่าบางคนที่ไม่ได้จำเป็นต้องนอนกับแฟนแล้วนะแค่เราจะ
อืม
อือฮึ
มีแฟนมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้แฟนเราอาจจะมีคนอื่นได้อะไรได้นะครับมีความลับืซึ่งกันและกันไม่สบายใจมีการเก็บไว้ใต้เตียงควรเต็มเลยไม่ควรมีอะไรที่อยู่ถ้ามีอยู่จริงๆก็คือให้ช่องเล็กที่สุดแล้วก็ปาดกวาด
อ ม ครับ
ให้เก็บให้เรียบร้อยเนาะ
ฝุ่นอะไรให้เรียบร้อยให้สะอาดนะครับ
อ
ครับผม
ืม
อ่าอันนี้คือสำคัญมากช่องว่างใต้เตียงห้ามมีไม่งั้น
ครับผม
ครับ
มันจะมีผลเรื่องความรักโดยตรงเลยนะค้รับอัน
โอ
นี่
นี้
นี่แหละสำคัญเลย
นะครับผมเดี๋ยว
อ่า
เรื่องความรักเนี่ย
ต้องกลับไปดูแล้ว
ครับอ่า
<laughs> อ้าวงั้นต่อเลยไหมอาจารย์
<laughs> อ่ะ
ครับ
ครับ
นะครับผมอ้าวต่อไปอันที่หกแล้วอาจารย์ดุก
อ่ะ อ่าอันที่ห้า
ห้าครับห้าห้า
อ่าห้าก่อนขออภัยขออภัย
ครับ รูปภาพม้าที่สำหรับเคลื่อนไหวใช่ไหมอ่า
รูปภาพ ใช่ รูปภาพม้าด้วย
อืม
ครับผม
รูปปั้นม้าด้วย
อ๋อ
อ๋อ
ม้าคือสิ่งมงคลนะที่เราบอกม้าแปดตัวถูกไหม
ครับ
ใช
คือมีในบ้านได้แต่ไม่ควร
่
โอ้โหมงคล
มีในห้องนอน
มากๆแต่มันจะต่างกันเลยถ้าคุณเอารูปม้าเอารูปปั้นม้าเอารูปม้าไปไว้ในห้องนอน
ครับ อือฮึ
อืม
เพราะห้องนอนมันเป็นสถานที่ที่คือในทางฮวงจุ้ยเนี่ยเขาจะดูว่าที่ไหนควรนิ่ง
ครับ
ที่ไหนควรเคลื่อนไหวถูกไหมถ้า
อ๋อ
อืม
เราหันหน้าออกนอกบ้านเนี่ยฝั่งซ้ายคือฝั่งเคลื่อนไหวฝั่งขวาคือฝั่งหยุดนิ่ง
ครับ
ครับ
นะครับในห้องนอนเป็นสถานที่ที่ควรจะนิ่ง
อ่าฮะ ครับอาจารย์
ไม่ควรเคลื่อนไหวควรที่จะนอนแล้วทำอย่างไรให้เรานอนหลับที่สุด
สนิท
ถูกไหม
ครับ
และพลังงานของม้าเนี่ยเป็นพลังงานเคลื่อนไหวไหมขนาดรถยนต์ยังเอาใช้แรงม้าเลยถูกไหม
เอาใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
อือฮึ
เพราะนั้น
อาจารย์
ไม่ควรนะครับรวมทั้งเกือกม้าด้วยนะเกือกม้าทั้งรูปทั้งของจริงนะเกือกม้าเขามีความเชื่อว่าเกือกม้าเนี่ยใช้ดูดซับ
อื ม
อ
เป็นเกือกม้าที่ใช้จริงๆเนี่ยนะครับ
ืม ครับอาจารย์
ขับไล่สิ่งอัปมงคลของคุณไสยทั้งหลายแต่
ครับ
ครับ
มาในห้องนอนนี่ไม่ควรเลย
อืม
นะครับไม่
อ๋อ
ก็มีข้อห้ามไว้ข้างนอกได้แต่ไว้ในห้อง
ควรอันนี้ ใช่ มันจะทำให้นอนไม่หลับทำให้พลังใช้พลังมากเกินไปในเวลานอนนะ
ครับ
ครับผม
ครับอ่าอันนี้ไม่ควรนะครับ
ไม่ควร
ไม่ควรก็คือมี
แต่อยู่ในบ้านเนี่ยดีไปดูคลิปไปดูคลิปของเราคลิปอื่นนะ
ดี อ่า ครับแต่
ครับ
โอ
ในห้องนอน
ผม
เค
ไม่ควรอ้าวงั้นต่อกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมนะครับอ่าต่อไปอันที่หกแล้วฮะ
ครับ
อ่าก็เป็น
อาจารย์ดุ๊กคืออะไรเอ่ย
เป็นรูปเสือรูปสิงโตหรือว่าเป็นรูปปั้นอ่าเมื่อกี้
อ่า
ครับ
เป็นม้าละ
รูปรูปด้วยรูปปั้นสามมิติรูป
อ่า
อ่าฮะ
หล่อที่มันดูน่ากลัวสัตว์ใหญ่จระเข้สิงโตเสือพวกนี้ความดุร้ายไม่
ครับผม
อ๋อสัตว์รูปภาพสัตว์ดุร้ายอะไรต่างๆก็ไม่ควรมี
ควรครับ อ่ามันควรจะมีสิ่งที่มันปลอดภัยสิ่งที่นอนแล้วแบบพลังซอฟๆอยู่ในนี้นะ
ครับ
อืมครับ
ครับรูปเสือเนี่ยเอาไว้ข่มอ่าตามสถานที่ต่างๆเช่น
ครับ
คนที่ต้องการอำนาจบารมีห้องรับแขก
อ๋อ ใช่ครับ
อ่าหรือสถานที่คาสิโนอย่างนี้เขาไว้ข่มให้แบบคนเข้ามาแล้วมัน
อ่าครับ
ครับ
เป็นไงให้เรา
เป็นหน้าเกรงขาม
อ่าหน้าเกรงขามให้เราให้เขาเนี่ยเล่นแล้วเสียว่าง่ายๆ
อ
อ่า <laughs>
อ่าหรือ
ืม
ครับ
ว่าบ้านนักการเมืองบ้านอะไรเงี้ยมีรูปเสือรูปอะไรต่างๆเนี่ยเหมาะนะครับเราต้อง
อ๋อ ครับ
ครับ
ดูด้วยไม่ใช่ว่าบ้านเราทุกบ้านมีรูปเสือแล้วเหมาะนะต้องดูว่าเราทำกิจการการงานอะไร
อ๋อใช่ อ๋อต้องดูกิจการในที่เราทำด้วยเนาะ
อ่า ใช่แต่ห้องนอนเนี่ยต่อให้คุณเป็นใครก็ตามคุณเกิดปีขานปีเสือก็ตาม
ครับ
อืม
ไม่ควรมีรูปเสือรูปสิงโตรูป
อ
ครับ
จระเข้รูปสัตว์ร้าย
ืม
อ๋อ
ครับ
อ่าบางคนบอกเป็นตุ๊กตาเสือน่ารักน่ารักได้อันนั้นนะครับเป็น
ครับผม
คิคุ
ตุ๊กตาไลออนคิงอย่างนี้ได้สีชมพูอะไรอย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับแต่พวกรูปปั้นที่มันดูน่ากลัวอะไรพวกนี้ไม่ควรเลย
อ่าครับผม
ครับ
นะครับอ่าหรือบางคนบอกว่าบูชาเทพ
อ่า
ฤาษีฤาษีหน้าเสือ
อือฮึ
อ่าปู่เจ้าสมิงพรายอย่างนี้
อืม
ครับ
ก็ไม่ได้นะครับในห้องในห้องเนี่ยพวกอย่างเงี้ยไม่ควรเลยพระพุทธรูปจริงๆก็ไม่ควรด้วย
อืม
ครับ
ครับ
นะครับอ่าโอเคต่อไปครับ
ผม
อ่าต่อไปอันที่เจ็ดแล้วครับคุณผู้ชมอะไร
อ่ะ
ครับ
เอ่ยอาจารย์ดุ๊ก
น้ำน้ำปลาอะไรพวกเนี้ยน้ำปลา
น้ำเป็นปลาสัตว์เลี้ยงใช่ไหมเป็นปลาสัตว์
ปลาด้วยนะครับอ่า
ใช่
เลี้ยงอ่า
ครับ
อ่า
พวกน้ำนะครับเราก็มีการเคลื่อนไหวมีบ่อปลาในห้องน้ำมีตู้ปลาเอ่อมีตู้ปลาในห้องนอนอย่างนี้นะครับ
ครับ
อืม
อยู่ในห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอนก็ไม่ได้
ครับ
นะครับไม่ควรมีมันเป็นพลังงานการเคลื่อนไหว
อืม ครับ
อ๋อไม่หยุดไม่หยุดนิ่งใช่ไหม
อันนี้ไม่ควรมี ไม่หยุดนิ่งยิ่งบางคนเอาไว้หัวนอนด้วยอยากนอนอยู่ใต้มหาสมุทรอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับอ่ายิ่งเสียงน้ำออกซิเจนปุกปุกปุกเสียงมันต้องเงียบห้องนอนเสียงจริงๆเนี่ยหลักการคือ
อ๋อครับ
ตู้เย็นอะไรก็ตามที่เข้าไปที่เสียงดังๆเนี่ยไม่ควรแอร์ก็ไม่ควรเสียงดังควรจะเป็นสถานที่เก็บเสียงเสียงเงียบที่สุดเวลาปิด
อืม
ครับ
ไฟปิดม่านแล้วมันต้องทึบที่สุดห้องนอนนะครับอ่าอันนี้ก็คือไม่ควรนะครับจะทำให้นอนไม่หลับทำให้เสียสุขภาพแล้วมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วย
อืม ครับ
ครับ
ความชื้นอีกการมีน้ำอยู่ในห้องนอนเกิดความชื้นปอดอักเสบยิ่งโควิดเยอะๆเนาะแล้วก็
อืม ใช่
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอะไรต่างๆอันนี้ไม่ควรนะครับ
ครับผมอ่านะ
โอเคอ้าว
อ่า
งั้นไปกันต่อเลยดีกว่าอาจารย์นะ
ครับผม
ครับ
ครับอ้าวต่อไปอันที่แปดแล้วฮะอาจารย์ดุ๊กอะไรเอ่ย
อ่า ชั้นหนังสือหรือตู้หนังสืออะไรพวกเนี้ย
ครับตู้หนังสือชั้นหนังสือเล่มสองเล่มไม่เป็นไรแต่ถ้าเอาถึงบาง
ครับ
แต่เป็น
บางคนเนี่ยในในบ้านในห้องนอนเนี่ยมีชั้นหนังสือใหญ่ๆตู้หนังสือใหญ่ๆในห้องนอนเลยนักวิชาการนักเขียนนักอะไรอย่างเงี้ยไม่ควรนะครับส่วนใหญ่พวกนี้จะมีปัญหาสุขภาพ
ครับ อืม ครับ อ่า
เพราะหนังสือเนี่ยมีใยอยู่ด้วยนะครับอ่าเห็นไหมมีใยมีฝุ่นเก็บฝุ่นได้เป็นอย่างดีในทางฮวงจุ้ยผมบอกแล้วมันเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะ
อือฮึ อ๋อครับ
ครับ
ครับแล้วมันจะทำให้เรารู้สึกว่าในห้องนอนเนี่ยมันควรจะบรรยากาศเรามองไปแล้วมันควรจะสบายถ้าจะมีหนังสือจริงๆก็ควรจะมีอะไรที่ปิดทับ
อืม ครับ
นะครับเป็นตู้ปิดทับไม่ควร
ครับ
อ๋อ
ที่จะหรือเล่มสองเล่มนี้ไม่เป็นไร
เปิดเผย อ่าฮะ
นะครับอันนี้จะส่งผลไม่ดีในเรื่องของสุขภาพนะครับ
ครับผม
ครับผม
ไม่ควรมีเลย
อืม
อ่า
อ่าเรื่องที่แปด
นะครับอันนี้ เรื่องที่แปดก็คือหนังสือตู้
เรื่องที่แปด
ครับ
หนังสืออะไรต่างๆเนาะนะครับผม
ใช่ครับ
เอาละสุดท้าย
อ่า
สุดท้ายแล้วอาจารย์
ครับ
สุดสุด
ดุ๊กเป็นอะไรเอ่ย
อ่า
สุดท้ายเป็นเรื่องของสี
สี
สีและทิศของหัวเตียง
อ๋อสี
ครับผม
สีของห้องสีของเตียงแล้วก็ทิศ
ดำสิ อ่า ครับ
อ่า เอา
อืม
อ่า
สีก่อนไหมอาจารย์
อ่าเอาสี
สีก่อน
อ่า
สีเนี่ยไม่ควรโอ้โหแบบงานศพอะในห้องนอนบางคนเป็นโทนอ่าสีดำแบบเออจะได้หลับสนิทอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้า
สีดำไหม
อ๋อ
มันดำจนเกินไปดำได้เทาๆได้ดำขาวบ้างได้
ครับ
อ่าแต่ไม่ใช่แบบดำแบบดำเวอร์อะ
อืม
อ่าฮะ
อันนี้มันเป็นพลังงานใช่มันเป็นพลังงานที่ไม่ดีความคิดแง่ลบอะไรอย่างเงี้ยนะครับดำสนิทดำแบบมากๆเนี่ยนะครับอันนี้ไม่ดีพลังงานในแง่ลบพลังงาน
ดำแบบงานศพแบบที่อาจารย์ซันบอก อ่าฮะ ครับ อืม
ครับผม
ต่างๆเนี่ยมันดึงเข้ามาสู่เวลาเรานอนนะครับอ่าแล้วเวลากลางวันเนี่ยสีดำมันดูดความร้อน
อืม ดูดใช่
แล้วเดี๋ยวมันมาคายตอนกลางคืน
โอ้ถูก
อ๋อ
ถูกไหมครับอ่าอันนี้เขาห้ามเลยไม่เป็นมงคล
ต้องครับอาจารย์ ครับ
ครับ
นะครับ
ผมอ่ะ
สีส้มสีแดงสีฉูดฉาดจนเกินไป
ครับผม
มันเป็นพลังธาตุไฟทั้งหมดพวกนี้
อือฮึ
พอพลังธาตุไฟเนี่ยอยู่ในห้องนะเอ่อห้องนอนไม่ได้ไม่เหมาะนะครับยกเว้นว่าเราไปตามโรงแรมเขาแต่งได้อะไรได้เพราะนั่นเราไปเพื่ออะไรสนุกถูกไหมเราไปเที่ยวทะเลเราไปอะไรเรานอนแล้วเดี๋ยวเราก็ตื่นมาอะไรอย่างนี้แต่นี้มันนอนประจำทุกๆวันอันนั้น
ครับ อ่าฮะ ครับ
ใช่
นานๆทีไม่เป็นไร
อ๋อถูกต้องครับอาจารย์
นะครับเห็นไหมดำเกินไปก็ไม่ได้แดงส้มฉูดฉาดเกินไปก็ไม่เหมาะ
อ่า ครับ
ครับผม
นะครับตรงนี้อ่า
นี่นะ อาทิตย์หัวเตียงเป็นยังไง
ทิศหัวเตียงที่ห้ามเลยคือทิศตะวันตกกับทิศใต้ห้ามหันหัวเตียงไปทางทิศนี้เด็ดขาด
อืม
อ่า
ครับผม
ครับ
เพราะอะไรเพราะว่าถ้าทิศใต้เนี่ยแกนโลกตั้งถูกไหม
ครับ
อ่าทิศใต้มันเหมือนกับการเลี้ยงอ่าของเลือดเนี่ยไม่ได้สะดวกถึงแม้เรามีแรงโน้มถ่วงถึงแม้อะไรก็ตามเนี่ยนะครับแล้วมันผิด
อืม อ่า
อืม
ธรรมชาตินะครับ
ไม่สมดุลว่างั้น
อ่าใช่ไปทางทิศเหนือเราก็จะเหนือกว่าคนอื่นด้วย
ครับ
อ๋อครับ
นะครับทิศตะวันออกเป็นทิศที่พระอาทิตย์ขึ้นความเจริญรุ่งเรืองนี่ตื่นเช้าขึ้นมานะครับ
อืม
สดใสเลย
อ่าไปทาง ทิศตะวันออกจะดีกว่านะ
ครับ
ครับผม
ครับอันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวล
ครับ
เก้าสิ่งต้องห้ามที่ไม่ควรมีในห้องนอนถ้ามีตามนี้นะครับไปจัดการซะเอาออก
อ่าฮะ
อืม
ไปซะ
ครับผม
นะครับ สิ่งสำคัญนะครับนอกจากเก้าสิ่งสิ่งที่จะแชร์อย่างอย่างที่บอกตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่คือผัสสะคืออายตนะหกของมนุษย์ต้องดี
ครับ
ครับผม
กลิ่นเอ่อไม่ควรมีกลิ่นเหม็น
ครับ
อ่าอ่าเอาเริ่มตั้งแต่ตาก่อนสิ่งที่เห็นแล้วมันรกลูกหูลูกตาห้องนอนรกพวกนี้นอกจากเก้าสิ่งนี้แล้วนะสิ่งสำคัญมากกว่า
มันต้องแบบ อ่าฮะ
มากพอๆกับเก้าสิ่งนี้คือห้องนอนเข้าไปแล้วดูหูขยะอย่างนี้
อืม
รกเอยอะไรเอยต้องจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
ครับ อ่าฮะ
อืม
นะครับหูสิ่งที่ได้ยินไม่ใช่เสียงมันมีเสียง เออตู้เย็นทั้งคืนเสียงแอร์ดังจนเกินไปเราก็ดูนะครับอันนี้ตาหู
อืม
ครับ
จมูกลิ้นกายใจจมูกนี่ก็คือกลิ่นนะครับกลิ่นที่เหืม็นเอาอาหารขึ้นมากินแล้วมันเหม็นสะสมอะไรอย่าง
อ ม
ครับ
นี้ก็ไม่ควรควรมีกลิ่นหอมอ่อนๆกลิ่นสบายๆนะครับ
ครับ
อืม
ลิ้นก็คือเราแบบรู้สึกว่าแบบมันเอ่อเอาอะไรเข้าเข้ามากินในห้องนอนอะไรอย่างนี้ก็ควรไม่ควรเอาอะไรที่มันเผ็ดฉูดฉาดกินน้ำดื่มน้ำดื่มไวน์ได้นิดหน่อยนะครับในห้องนอนนะครับอ่ากายคือเวลาเรานอนแล้วผ้าปูที่นอนสำคัญมากต้องสะอาดอยู่ในห้องละคันอย่างนี้ไม่ได้นอนไม่หลับสกปรก
ครับ ครับ
ครับ
ผิดหลักทั้งฮวงจุ้ยทั้งวิทยาศาสตร์ทั้งฮวงจุ้ยทั้งชัยภูมิไม่ได้นะ
โอ
อื
้
ครับความ
ครบ
ม
สะอาด
เลย
ครับ
อ่ากายเนี่ยนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าเครื่องฟอกอากาศหรืออะไรก็ได้ทำให้อากาศในห้องนอนเนี่ย
ใจ
เขาเรียกว่ามีบรรยากาศที่ดีไม่ใช่
ถ่ายเท
ครับ
พี เอ็ม สองจุดห้า พี เอ็ม อะไรเต็มไปหมดเลยนะครับก็ต้องดูแลนิดนึง
เออครับผม อ่า
อ่าใจ ใจ
อ่า
ครับ
ก็คือบรรยากาศในห้องนอนที่บอกนั่นแหละเก้าสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างบรรยากาศดีนะครับทีนี้
อืม
นี่ก็คือสิ่งต่างๆที่ควรนะครับควรจัดการให้อายตนะทั้งหกของเรารู้สึกผัสสะในห้องนอนเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้แล้วนะครับแล้วเก้าสิ่งต้องห้ามไม่อยู่แล้วอันเนี้ย
ครับ
ห้องนอนของคุณจะส่งเสริมทั้ง พลังกายพลังใจส่งเสริมทั้งในเรื่องความรักทั้งในเรื่องทรัพย์และเรื่องทุกๆสิ่งทุกๆอย่างพลังชีวิตจะปลอดโปร่งได้เป็นอย่างดี
อืม ครับ
นะครับ
อืม ครับผมทีนี้นะครับผมอาจารย์ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ
ครับ
มีอะไรเสริมในห้องนอนเนี่ยยังไงดีเอ่ย
ให้ เออมียังไงดีเออ
อ๋อหมายถึงของเสริมดวงใช่ไหมครับ
อ่าครับผม
อืม
เสริมดวงชะตาหรือว่าเป็นการเสริมพลังงานในห้องนอนถูกไหมครับ
อ่า
อ่าฮะ
อ่าสิ่งนี้นะครับในทางในทางฮวงจุ้ยก็มีหลายอย่าง
อ่าฮะ
อ่าแต่วันนี้เอางี้ละกันครับสิ่งที่ผมจะเสริมเนี่ยเพราะห้องนอนสิ่งสำคัญเลยคือความรักความร่ำรวย
ครับผม อ่าฮะ
นะครับ กลิ่นนี่สำคัญมากในห้องนอนส่วนใหญ่คนมองข้ามเรื่องนี้
ใช่อาจารย์ อืมแต่จริงๆสำคัญมากเหมือนเราไปโรงแรมอะกลิ่นหอมเรารู้สึก
นะครับ ใช่
ใช่
ประทับใจนะ
กลิ่นสำคัญมาก
อ๋อชอบเลยอ่า
ใช่แล้วเวลาหลับมันรู้สึกหลับสบายแล้วมันผ่อนคลายอะ
โอ้นิ่งไปเลยคุณนะ
ใช่ใช่ครับเพราะนั้น
ใช่ ครับ
แนะนำเลยในการเสริมนะครับเสริมพลังงานในในห้องนอนอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าจะเป็นของมงคลในสายเราก็คือน้ำหอมมนตานาคราช
ครับ อ๋อ
ที่ผ่านการเคี่ยวน้ำว่านแสงจันทร์
ครับ
ครับ
ที่เป็นจันทร์เพ็ญคือพระจันทร์ขึ้นเต็มดวง
อ่าฮะ
ใช้ฟืนมงคลเก้าชนิดเคี่ยวว่านทั้งหนึ่งร้อยแปดชนิดที่เป็นว่านมงคลทั้งนั้นเลยนะครับมาผสมกับหัวน้ำหอมเอ่อเข้มข้นอย่างดี
ครับอาจารย์ อือฮึ
นะครับคุณภาพสูงตรงนี้แล้วผ่านพิธีการพุทธาภิเษกเทวาภิเษกแล้ว
ครับ
รายได้ส่วนหนึ่งตรงนี้นะครับเราก็จะนำไปทำบุญในการสร้างพระประธานในปีนี้ด้วยถูกไหมครับ
ครับ
อ่าฮะ
ที่วัดป่าพุทธปฐมอุดมชัย
นี่แหละ
ครับผม
อันนี้สามารถนำไปฉีดให้บรรยากาศภายในห้องนอนเราจะมีคาถากำกับให้นะครับเพื่อให้
โหครับคุณผู้ชม
ความรักดีนะครับ
ครับ
อืมครับ
สุขภาพดีการเงินนะครับไม่จำเป็นต้องฉีดเยอะฉีดที่หัวนอนนิดหน่อยอย่าฉีดตรง ปลายตั้งแต่ครึ่งเตียงนอนลงมานะครับฉีดครึ่งบนพอ
อืม ครับ
ฉีดครึ่งบนพอเพราะตรงนี้เป็นของมงคลนะครับหรือที่หมอนนิดนึงฉีดใส่อากาศนิดหน่อยพอไม่ต้องฉีดเยอะ
อ๋อ อืม อ่า
นะครับพอให้บรรยากาศ
อะฮะ
ไม่ไม่ใช่ว่าเล่นถ้าชุ่มเลยอย่างนั้นอย่างนั้นก็เกินไป
ดีนะครับมี ใช่มีคาถากำกับให้นะครับ
อ
อ่าฮะ
เป็นการ
ืม
เสริมพลังงานในห้องนอนเสริมพลังจันทราเสริมพลังดวงดาวเสริมพลังความเป็นมงคลในห้องนอน
ครับ
อืม
ซึ่งจริงๆน้ำหอมมนตานาคราชของเราเนี่ยเสริมความร่ำรวยเสริมเรื่องความรักมหาเสน่ห์ค้าขายอยู่แล้วใช้
อืม โอ้ ครับอาจารย์
ร่วมนอกจากในห้องนอนได้เนี่ยนะครับซึ่งจริงๆเราไม่ได้มาพูดถึงตรงนี้เท่านั้นเอง
ครับ
เราพูดถึงในการฉีดกายถูกไหม
อะฮะ
ฉีดกายในการค้าขายใน
ใช่
อา
การ ให้มีเสน่ห์เสริมเรื่องความรักแต่ในห้องนอนเนี่ยเสริมได้หลายอย่างนะครับตรงนี้ก็สามารถใครสนใจก็สามารถติดต่อบูชาเข้ามาได้แ
ครับ อะฮะ ครับผม
ครับ
ต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอย่างที่ผมบอกย้ำเสมอว่าของเสริมดวงของมงคลวัตถุมงคลอะไร
ครับอาจารย์
อืมครับ
ก็ตามเนี่ยจะได้ผลนะครับเน้นย้ำนะ
ครับ
ว่าจะได้ผลเนี่ยมันมีอยู่สามปัจจัย
ยังไงเอ่ยอาจารย์
ปัจจัยที่หนึ่งก็คือเรื่องของการเปลี่ยนที่ตัวเราเราอยากจะร่ำรวยเราอยากจะให้ทุกอย่างดีเราจัดแต่ฮวงจุ้ย
อือฮึ
เราใช้แต่ของมงคล
ครับ
นะมันไม่ได้ผลหรอกครับเราต้องเปลี่ยนที่ตัวเราด้วยถูกไหมครับอ่าอย่างที่เขาบอกว่าให้เปลี่ยนที่การกระทำเรานั่นแหละนะครับถ้าเราเออยกเว้นว่าเราเปลี่ยนการกระทำเราแล้วเราอุ้ยเราเอ่อตั้งใจทำงานเรารักครอบครัวอยู่ในศีลในธรรมไม่ทำความชั่วทำแต่ความดีเอ่อมีการเรียนรู้เพิ่มเติมอะไรอย่างนี้นะครับในการหาเงินหาทองคือทางโลกทำให้เต็มที่แล้วเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เราค่อยมาเสริมตรงนี้อ่าเสริมตรงนี้ก็คือในเรื่องของของมงคลอะไรก็ตามแต่อันดับสองเนี่ยก่อนที่จะสำคัญลงมาอีกมีสำคัญกว่า
ยังไงเอ่ย
กว่าของมงคลอีกก็คือเรื่องของการทำความดีละเว้นความชั่วอย่างที่พระพุทธเจ้าบอกทำจิตใจให้แจ่มใสถูกไหมครับอ่าทำบุญทำกุศลทำความดีกตัญญูต่อบิดามารดา
อ๋อ ครับ อืม ครับอาจารย์ อือฮึ
นะครับอ่าทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาทำบุญช่วยเหลือผู้คนตามแต่โอกาสและกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์ของเราเท่า
ครับ
ครับ
ที่ทำแล้วไม่เดือดร้อน
ครับผม
อืม
อันนี้สำคัญก่อนนะครับอย่างที่สามที่ค่อยมาเกี่ยวกับเรื่องการจัดฮวงจุ้ยในบ้านการเสริมดวงชะตา
ครับ
การใช้ของวัตถุมงคลถ้าคุณทำสามข้อนี้ครบครันแล้วนั้น
ครับ
ดวงชะตาของคุณครอบครัวของคุณไม่มีทางตกอับ
อืม
ไม่มีทางจนไม่มีทางย่ำแย่
ครับ
มันต้องผ่านจุดนั้นไปได้แน่นอนไม่มีใครเกิดมาแล้วนะครับทุกคนมันเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือก
เออ ที่จะปฏิบัติอ่าเพื่อ
เลือกชีวิตของเราเองได้
อะฮะ
ปฏิบัติได้
ใช่เลือกปฏิบัติได้ยิ่งคุณเกิดมาไม่มีเนี่ยนะครับแล้วเราทำให้มีได้เนี่ยมันน่าภูมิใจกว่าเกิดมาบนกองเงินกองทองซะอีกเรา
ครับ
ครับ
พูดได้ว่าเราไม่ได้รวยมาจากพ่อแม่
ครับ
นะครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นสิ่ง่นี้สำคัญนะครับเริ่มที่ตัวเราเองเปลี่ยนที่ตัวเราเองทำตัวเราเองให้ดีที่สุดก่อนสร้างบุญสร้างกุศลกตัญญูต่อบิดามารดาก่อนออกไปทำบุญนอกบ้านบิดามารดาคือพระอรหันต์
อืม ใช ครับผม
ครับ
อืม
ของลูกๆทุกคน
ผม
ครับ
นะครับเราค่อยมาใช้วัตถุมงคลมาเกี่ยวกับเรื่องของการจัดฮวงจุ้ยการเสริมเบอร์โทรศัพท์การอะไรต่างๆตรงนี้ มันมีผลครับแต่มีผลในการปิดท้ายมากกว่าถ้าก่อนหน้านั้นคุณไม่ได้ทำความดีคุณไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเลยนะครับไม่มีประโยชน์ครับ
อืม
ครับ
ครับ
ไม่ว่าไม่ต้องกับใครสำนักไหนหรอกกับของเราคุณก็ไม่ต้องเช่าไม่ต้องบูชากัน
ครับ
พูดอย่างนี้บางทีมันก็เหมือนทำให้เราขายของไม่ได้แล้วบอกจะเอาเงินไปทำบุญได้อย่างไรล่ะอาจารย์อะไรอย่างนี้
ครับ
เราต้องให้สติคนด้วยไม่ใช่ เราจะมาพูดถึงแต่เรื่องที่มันงมงายอย่างเดียวนะครับอ่าตรงนี้ก็ฝากทิ้งท้ายไว้ละกันนะ
ครับผม
ครับผม
ครับอัตตาหิอัตโนนาโถด้วยนะครับเป็นลำดับแรกสิ่งอื่นๆเนี่ยการไหว้พระขอพรการให้ทวยเทพช่วยการอะไรตรงนี้ก็ค่อยมาว่ากันต่อจากนั้นนะ
ครับผม
อืม
ครับอ่าวันนี้ก็ฝากทิ้งท้ายไว้เท่านี้ละกันนะครับ
ครับผม โอเคนะ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ เก้า สิ่งต้องห้ามในห้องนอนนะครับ อย่าลืมไปตรวจสอบของท่านดูแล้วกัน
ไปตรวจสอบเลยครับแล้วไปแก้ดูเลยตามนี้นะครับถ้าเอาเก้าอย่างนี้ออกรับรองดวงชะตาค่อยๆดีขึ้นเห็นเห็นผลแน่นอน
อา ครับ อา
ครับ
รวมทั้งเก้าสิ่งนี้ออกแล้วเราไปสำรวจนะครับ
ยิ่ง ครับ
เรื่องของผัสสะนะครับสัมผัสอายตนะหกคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ
ครับอาจารย์
ว่ามันดูเข้าไปเนี่ยมันรกหูรกลูกหูลูกตาไหมมันสะอาดไหมนะครับอากาศมันถ่ายเทมันมี
ครับ
อืม
ฝุ่นไหมกลิ่นเหม็นมีไหมขยะอะไรต่างๆรกไหมความสะอาดของเตียงของผ้าปูที่นอนดีไหมถ้าทุกอย่างดีแล้วนะครับแล้วเสริมด้วยน้ำหอมมนตานาคราชเข้าไปพร้อมคาถากำกับที่ผมให้
ครับ อืม ครับ ครับ
รับรองนะครับ สิ่งต่างๆในบ้านของคุณในครอบครัวของคุณชีวิตของคุณโดยเฉพาะเรื่องความรัก
ครับอาจารย์
และเรื่องอื่นๆเนี่ยดีขึ้นแน่นอนความรักการเงินเนี่ยนำหน้าเลยนะครับสำหรับการจัดห้องนอนให้ดีนะครับโอเคครับวันนี้พวกเราลาไปก่อนครับเราสามคนต้องขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครอบครัวชมรมท้าววิรูปักโขแล้วก็แฟนๆรายการทุกคน
ดีขึ้นตามมาแน่นอน ครับผม โอเคครับผม ครับผม
ครับผม
มากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ส สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วสำหรับในเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางผมอาจารย์ซันและชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชกำลังจะเปิดคลาสที่ทุกๆคนรอคอยอยู่คือคลาสเลขศาสตร์เปิดกรรมคลาสนี้จะเป็นองค์ความรู้สำคัญในการที่ทุกๆคนสามารถนำไปใช้ในวิชาโหราศาสตร์ได้คลาสนี้จะเป็นวิชาสำคัญที่ท่านสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้คลาสนี้เราไม่ได้สอนแค่เฉพาะในเรื่องของตัวเลขเท่านั้นคลาสนี้ผมจะสอนในเรื่องของการใช้สีมงคลสีอัปมงคลที่ไม่ควรใช้ในแต่ละวันในแต่ละปีในแต่ละคนรวมถึงตัวอักษรที่เป็นมงคลอักษรที่ไม่เป็นมงคลทิศหรืออัญมณีรถทะเบียนรถทะเบียนบ้านบ้านเลขที่การวิเคราะห์การกำหนดออกแบบเลข เอ ที เอ็ม เลขรหัสที่ท่านใช้โอนเงินรับเงินอะไรต่างๆตรงนี้ล้วนเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในชีวิตประจำวันซึ่งท่านสามารถนำไปใช้ได้เลยรวมทั้งต่อยอดไปถึงวิชาโหราศาสตร์ที่หลายๆคนได้เรียนแล้วส่วนใหญ่คนที่เรียนวิชาโหราศาสตร์แล้วนั้นเกิดความแตกฉานเกิดความเข้าใจสามารถนำไปใช้ได้จริงก็ต้องมาศึกษา คู่เลขคู่ดาวทั้ง เก้าสิบเก้า คู่นี้แหละนะครับให้แตกฉานให้เข้าใจจะทำให้ท่านสามารถตีดาวได้แตกสามารถอ่านดวงจรกับพื้นดวงได้อย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างแตกฉานอย่างแท้จริงจึงขอเชิญชวนลูกศิษย์ของผมทุกๆคนนะครับใครที่สนใจคลาสเลขศาสตร์ออนไลน์ในขั้นพื้นฐานตรงนี้ในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจากราคาเต็ม สี่พันห้าร้อย บาทถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เท่านั้นนะครับรีบติดต่อเข้ามาครับที่ชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชทาง Line Official ก็ได้ทางเบอร์โทรศัพท์ที่เราทิ้งไว้ใต้ด้านล่างนี้ก็ได้เรียนเชิญครับ